หญิงวันบันเทิงนะคะ วันนี้หยิบเอาเรื่องราวของการโพสต์เดือดของภรรยาโชคไทยรถแห่มาฝากกันนะคะ โซเชียลสะเทือนอีกครั้ง จะปิดฉากรักอีกคู่ไหมนะคะ หลังที่นัดภรรยาของนักร้องโชคไทยรถแห่ค่ะ โพสต์แซบถึงสามีแอบนอกใจ เรียกได้ว่างานนี้แซบไม่เบานะคะ โซเชียลเดือดเป็นไฟสุดๆ เมื่อนัดภรรยาของโชครถแห่ออกมาโพสต์ฟาดเดือดกลาง Facebook ส่วนตัวนะคะว่า อย่าโพสต์เหมือนมึงถูกกระทำทั้งที่มึงเป็นคนทำร้ายกู มึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้ง เพราะความไม่รู้จักพอ กูไม่เคยคิดจะพูดอะไร ทั้งที่กูร้องไห้ตลอด 5 วันที่ผ่านมา อย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบาก กูหาเลี้ยงมึงได้สบาย เพราะกูเก่ง มึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิก ขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีก กี่ครั้งที่กูขอร้อง กี่ครั้งที่กูอดทน คงมีแค่หมาเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของ อย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร กูทุ่มเททั้งชีวิต เอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่าง แต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลัง นอกใจ ใครที่รับช่วงต่อต้องระวังด้วย กูพูดแค่นี้พอ จบ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่ขออะไรเลย นอกจากขอให้มึงเจอคนแบบมึง เรียกว่าดุเดือดมากสำหรับโพสต์นี้ ส่วนทางโชครถแห่ก็ได้โพสต์ลง Facebook เช่นกัน ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวไปว่า โพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของผม ใครที่รอเหยียบ ใครที่รอซ้ำเติม ใครที่รอสมน้ำหน้า วันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว พิมพ์ทั้งน้ำตา สำหรับเรื่องราวของคู่นี้จะเป็นอย่างไร หญิงวันจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ